วันนี้น้องมดก็เอารังไข่นะคะ มาเปลี่ยนให้กับน้องไก่ใหม่ ไปสั่งทำแป๊บเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ตะกร้ารังไข่มาเลยนี้นะคะ
ที่ฟาร์ม
ก็จะมีน้องไก่สองโรงเรือนค่ะน้องมดเปลี่ยนตะกร้ารังไข่ไปให้โรงเรือนหนึ่งแล้วนะคะเหลืออีกโรงเรือนหนึ่งค่ะที่ยังไม่ได้เปลี่ยนน้องมดก็เลยจะมาทำการเปลี่ยนให้วันนี้เลยไข่อันเก่านะคะ
ยังเหลือ รัง
ก็จะเป็นตะกร้าธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ หรือเป็นลิ้นชักที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ
ค่ะ
มาทำรังไข่ให้กับน้องไก่แต่วันนี้นะคะ
แต่
น้องไก่ก็จะมีรังไข่สวยๆกันแล้วค่ะแค่น้องมดที่ชอบรังไข่อันนี้นะคะ
ไม่ใช่แค่
น้องไก่ก็ชอบด้วยค่ะรังใหญ่ค่ะ
เพราะว่า
เข้าไปไข่สะดวกนะคะ แล้วก็มิดชิดด้วยน้องไก่ชอบกันมากๆน้องมดนะคะ
มาก
สังเกตน้องไก่ตลอดเลยค่ะ เวลาไข่น้องไก่ชอบไปไข่รังที่อยู่ใกล้ๆกำแพง
ไข่
เพราะว่ามีกำแพงบังนะคะ
ค่ะ
มิดชิดน้องมดก็เลยรู้ว่าน้องไก่นะคะ
ค่ะ
ชอบไข่ในที่มิดชิดมากๆไข่อันนี้ตอบโจทย์น้องไก่เลยค่ะ
รัง
หลังจากวางตะกร้ารังไข่ให้น้องไก่เสร็จนะคะน้องมดก็ไปเอาฟางนะคะ
ค่ะ
มาใส่กันเลยค่ะ นี่เวลาน้องไก่เข้าไปไข่นะคะ
ค่ะ
ก็จะไข่แบบนุ่มๆเลยอุ่นด้วย
อบ
สิ่งที่น้องมดทำให้น้องไก่ทุกอย่างนะคะน้องมดก็ใส่ใจเลยน้องไก่จะได้ไข่อย่างอารมณ์ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตะกร้ารังไข่อันนี้นะคะ มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้งานได้นานด้วย จัดเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ด้วย
นี่เลยค่ะเทคนิคเล็กๆน้อยๆของน้องมดนะคะไข่ปลอมไปวางล่อน้องไก่ไว้นะคะ
เอา
เพื่อเป็นการนำร่องให้น้องไก่ขึ้นไปไข่ และแอบมีน้องไก่บางตัวนะคะ
ค่ะ
ไปฉลองรังไข่กันแล้วค่ะเรียงรังไข่ลงเรือนนั้นเสร็จนะคะน้องมดก็แวะมาเก็บไข่ลงเรือนนี้กันบ้างค่ะตะกร้ารังไข่น้องไก่ฝั่งนี้นะคะ
จัด ค่ะ
ก็สวยงามเลยค่ะ วางเป็นระเบียบเรียบร้อย และที่สำคัญนะคะน้องมดจะบอกว่าน้องไก่นะคะ
และ
ไข่ไว้ให้สะอาดมากๆเลยจริง
ค่ะ
ๆ ตะกร้าที่น้องมดสั่งมานะคะ ก็ยังไม่พออีกค่ะ ขาดอีกห้าตะกร้านะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะสั่งมาเพิ่มอีกแน่นอนและนี่ไข่ไก่ที่เก็บได้ช่วงเย็นนะคะ
และค่ะ
ก็จะยกขึ้นรถเลยค่ะ
ก็
เอากลับไปไว้ที่ร้านขายของชำไข่ไก่สดๆวันต่อวันเลยนะคะ ไข่อาจจะไม่เยอะนะคะ แต่การดูแลสุขภาพน้องไก่หรือว่าการกินที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือดูแลอย่างดีเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะทำอะไรมาทั้งวันค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะอาบน้ำนะคะน้องมดก็จะแวะแปรงฟันกันก่อนเลยยาสีฟันที่น้องมดใช้เป็นประจำนะคะ
เลย
นั่นก็คือยาสีฟันคิงคิงตัวนี้เลยค่ะ มีฟลูออไรด์สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ค่ะ ใครชอบกินชากาแฟมีหินปูนมีคราบเหลืองแนะนำตัวนี้เลยค่ะ